แล้วเดี๋ยวถ้าจะขึ้นมีดใช่ไหมก็เนี่ยลุงขึ้นปากฉลามให้แล้ว ไปขอคุณตาต่อ
มึงฟังนะ คนที่เริ่มให้มึงแล้วอ่ะก็จะต้องให้ต่อไปเว้ย
อ๋อเหรอ
มันคือสัจธรรม
เขาเป็นคนแบบใจดีมีน้ำใจนะ
ใช่
เขาแบบให้ได้ตลอดเลย
ที่สุดเลย
สปอร์ตใจดีกทม
ใช่ใช่ใช่
แถมเมียลุงคุณสวยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เออเองป้าเองชื่อโชกุนใช่ไหม
ได้นะ
เอ้างั้นแม่เองก็ต้องชื่อหนมปังกันด้วย เพราะฉะนั้นเองก็ต้องเป็นไอโชกุนนามสกุลอะไรโมจิฮะเองก็ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลเป็น โมจิเหมือนกัน
แต่โมจิเหรอ
ถูก
คุณตาโชว์รถใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันดิไอหลาน ไอ้โคย
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับมึงทำอะไรอ่ะ
พี่โทนี่
คือดึงฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ
เรียกพี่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 
ครับพี่ครับพี่ไกด์
ไกด์อะไรนะดูไกด์อะไรนะ
ไอ้ไก่คอเต่าคอย่น
ไม่ใช่ดูไกด์อะไรสาม
เอาลองเรียกดูไอ้ไก่คอเต่า
ทีเด็ด99
ไม่ใช่
คุณนะครับเนี่ยนะ
เฮ้ย
เสียเลยดูดีดูดี
เฮ้ยไอ้สาธุ69
ดูไกด์
เขาเรียกผมมั้ง
อ๋อ
ดูไกด์ทีเด็ด99
เอาแล้วครับนี่คุยนี่
ดูไกด์บอกหนูว่าดูไกด์ชื่อดูไกด์ทีเด็ด99ฮะ
เชี่ยวชาญยังสาธุ
พูดเลย
มาก
เลยตอนนะตอน
โดนจับบ้างยัง
อะไรนะครับ
ตอน
โดนจับบ้างยัง
ตอนไม่ใช่พี่เลยเหรอ
โดนจับยังโดนจับยัง
ชอบพี่เฟี้ยว
โดนครับ
ตอนเฟี้ยวเฟี้ยวเฮียอะไรไอ้สัตว์
ที่เนี่ยหนักกว่า
พี่ดูดิ
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์
ครับว่าไงครับ
พี่แบงค์วันนี้ก่อนครับ
อะไรนะอะไรนะสาธุ
ที่เนี่ยโหดกว่า
เยอะจังวะ
โหดกว่าเยอะใช่ไหม
เออชื่อแต่คนชื่อใครวะ
ก็คือผมมาฝึกที่นี่แหละแล้วก็ไปนู่นก็เก่งขึ้นหน่อย
สุดยอดมาก
อุ้ยขวานแล้วนะกลัวเป้า
น่ะผมฟ้าเลยครับชื่อพล ชื่อพล
เอาแล้วนะทำไมไม่ใส่ชุดสภาอันนี้คือ พักเหรอครับ
เบื่อใส่มาตลอดแล้วพักบ้าง เย็ดเข้ไว้นี่คือชื่อพี่สาธุอนา
เอาเงินแดงเพื่อน
พี่สาธุหนูรู้จัก
373
รู้จักตั้งแต่อยู่นู่น
ดูไข่พี่สาธุสิ
ขยะขยะ
ไม่เอา
ไม่คืออันนี้
ไม่คือขาซ้ายผมไม่ใช่ขา
ของแกงให้เพื่อนไปแล้ว
ไม่ได้ยินใครเลย
ได้ไป
แล้ว
เฮ้ยผมจะเก็บเงินซื้อรถได้แล้วนะ
พี่สวนครับพี่สวน
ไอ้เสกก่อนได้ฟิล์ม
พูดเหี้ยอะไรมึงพูดเหี้ยอะไรฮะไอสัตว์นี่
คุณ อ้าว
เนี่ยแล้วช่วงนี้กูก็เบอร์ กูก็เบอร์เรียกชื่อถูกเรียกชื่อผิด ไอ้เหี้ยนี่ก็มาบิ้วให้กูเรียกผิดอีก เฮีย ตลาดสดโอเว่นอยู่ไหมไม่น่าจะอยู่นะ
แล้วประเด็นคือตีขี้กูด้วยไง จริงหวานนะ
ขวานซิ่งเว้ย สาธุทำอะไรเนี่ยวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวขายผมมีของในกาชาขายหมดเลยนะไอ้พวก
ขายอะไรอ่ะ
หนังกวางอะไรเงี้ย
ฮะหนังกวางมีอยู่ในกาชาด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โหรวยเละเลยเดี๋ยวงานนี้
ไม่มีแค่40 อันนึง
แล้วมีอะไรขายไหมพวกทองอะไรเงี้ย
ทองเหรอ
ใช่
มีแร่ฟ้าแร่แดงอ่ะ
เฮ้ยมีเยอะเหรอ
ก็ไม่เยอะนะน่าจะเอาเหรอ
รับหมดอะ รับซื้อหมดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปตีบวกไง
อ๋อ
กะจะขึ้นสนามบวก10
เดี๋ยวลุงแอนเจลนี่ก่อน
ไป
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเฮ้ยมันบวก10ได้เลยเหรอมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไปไหน
ไม่รู้เผื่อเอามารวมกัน2 อันได้ไง
จริงเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ใส่สองข้างเหรอ
ใช่ใส่สองข้าง
เดี๋ยวลงมา
โกคอนห้า
นะฝากอนาหน่อยนะ
ไม่ทำไมอ่ะทำไมต้องฝากอ่ะไม่กูจะมาถามมึงเนี่ยว่าทำไมมึงถึงทำให้อันนา มึงจะให้หลานติดคุกเหรอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่จะไป easy ก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะนะ
ก็ตะกี้มันไปแทงคนมาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เคยแทงใครเลย คุณตา
หลานเบน
ไม่
แทงใคร
ไม่ใช่คุณดูหนูยังไม่ได้แทงใครเลยนะปสนามหนูดูมันยังเป็นสีฟ้าอยู่เลย มันยังไม่มีสีแดงติดเลย
ลุงบอกว่าอย่าเรียกว่าปากฉลามมันดูน่ากลัวไหม
ปากนีโม่
เออ
เฮ้ยมีปากนีโม่เลยเหรอ
ปากโลมาดิเยอะกว่า
ปากนีโม่มรดกของคุณดูคุณอ่ะ
หรือถ้าเอาน่ารักจริงๆก็ปากเพนกวินก็ได้น่ารักอยู่
ปากแพนกวินเหรอ
ใช่เพนกวินช่วงนี้เป็นช่วงฤดูอะไรไอ้คุณ ฤดูอะไร
ฤดูติดสัตว์
ช่วงหน้าหนาวเหรอ
ช่วงนี้ขึ้นมันนั่นอยู่แล้วนะ
หนาวนิดนึงหนาวนิดนึง
มันต้องกกนะช่วงนี้
โอ้ล่าสุดนี่นะเจอมุกติดโควิดไปผมเขียวจัดเลย
เฮ้ยอยากมีอาวุธบ้างอ่ะแอนนาขอหน่อยได้ปะ
แต่ตอนเนี้ย
ยังไงอ่ะ
แอนนามีข้าว
มรดกจากคุณลุง
เฟี้ยวเลยอะไรนะ
มีข้าวแต่หนูข้าวขายจานละ1,000นะ
มุกนี่เล่นแต่ที่ติดโควิดเลยนะ
ช่วยเหลือหน่อยเราแบบไม่มีตังค์ซื้อเก่งแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้อยากติดโควิดเลยแต่อยากติดเธอได้ปะ
738ครับ
ดูมันเล่นมุกนี่นะนี่แจ๋วอ่ะ
ไม่ไอ้นี่มันสายนี่สายแบบมึงเคยดูเรื่องนี้ป่ะล่อมาชำแหละ เข้าใจป่ะ หย่อนด้วยความหวานอ่ะ แล้วก็เผาผลาญยามราตรีอ่ะเข้าใจป่ะ
อันนี้หนูเละ
คุณตาคุณลุง
อันนี้มันไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มันหักอกคนในประเทศไปกี่คนเลยไหม
ใช้งานรถได้ปะ
ฮะ
มันหักอกคนในประเทศไปกี่คนเลยวะนะไอ้หัวฟ้า
อย่าบอกว่าหักอกไปกี่คนมันกินไปกี่คนแล้วดีกว่า
เออใช่ไปกี่คนแล้วนะ
เชี่ยมันขำมาตรงนี้ตี
ไม่รู้อ่ะ
ชิบหาย
เชี่ยผมแม่งโคตรตัวร้ายอ่ะตัวร้ายวอซิตี้นะ
จริง ก็อย่างว่าแหละไอ้เหี้ยตอนนี้
ลุงไกด์ใช่ไหม
กูเป็นลูกศิษย์มันมึงรู้เปล่าไอ้คุณ
ใช่เหรอท้าเราด้วยติดเชื้อนะ
กูไม่ได้ติดเชื้อกูไม่ได้ติดเชื้อกูแค่แบบปลดปล่อยมันออกมาเว้ย
อ๋อ
ไอ้พวกคนมีแฟนอ่ะไม่เข้าใจหรอกไม่ว่าจะเป็นมึงหรือสาธุก็เถอะ
ไม่แอบฟังเหรอแอบฟังเหรอแอบฟังเหรอแฮปปี้ฮะแอบฟังใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้มันใช้งานรถได้ไหมอ่ะ
กูกำลังนั่งขับอยู่
เนี่ยถามโทนี่เลยโทนี่ไอ้ลูกกวาดนี่ใช้งานรถได้ปะ
ได้
หนูมีบูปิสนับด้วย
อันนี้เหรอ
ลองดูดิลองดูดิ
อันนี้มันตี
ตอนแรกหนูว่าจะสนับเพราะหนูใช้
ได้
อ๋อต้องสีฟ้า
ไม่เป็น
ครับ
ใช่ก็ฝึกปากฉลามไปก่อนสิเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าจะขึ้นมีดใช่ไหมก็เนี่ยลุงขึ้นปากฉลามให้แล้วไปของคุณตาต่อ
ใช่
อันนี้มันขึ้นมีดต่อไม่ได้
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ก็ขึ้นปากฉลามก่อน
original
มึงฟังนะคนที่เริ่มให้มึงแล้วอ่ะก็จะต้องให้ต่อไปเว้ย
อ๋อเหรอ
มันคือสัจธรรม
เขาเป็นคนแบบใจดีมีน้ำใจนะเขาแบบให้ได้ตลอดเลย
ที่สุดเลย
สปอร์ตใจดีกทม
ใช่ใช่ใช่
แถมเมียลุงคุณสวยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เจอมาแล้ว
เป็นไรนี่
อาจินเหรอ
เคยดูเรื่องนี้ไหมเคยดูเรื่อง Finding Nemo ไหม
ว่าไงครับว่าไงครับ
ใช่
สรุปเขาชื่อแบงค์หรือชื่อคุณครับ
เขาชื่ออาคุณครับผม
ชื่อแบงค์ครับชื่อแบงค์
เมื่อกี้เขาบอกผมว่าชื่อแบงค์อะ
มันมี
แบงค์ธนาคารครับ
แบงค์ธนาคารครับไซมอนอ่ะเรียกว่าไอไซมอนก็ได้ครับใครโกหกอนา
คุณคุณโกหก
ใช่คุณโกหก
คุณโกหก
อันนี้คือเราเป็นใครครับเนี่ยอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
อยู่นาคอสครับ
อยู่นคร
นครสวรรค์เหรอ
นาคอสครับ
อ๋อ
นาคอสคือแก๊งอะไรครับ
อ่ะ
แก๊งที่มาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับแก๊งมาใหม่ครับ
แล้วอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่40ครับ
มาทำเพี้ยอะไรนะ
เอา
อยาก
ไม่นะผมดูดินี่ไงแก๊งนี้ไงนะที่ชนะใครมานะที่เกียร์บอก พูดดังดูชื่อนะ
ถามยุงยุงดิ
มึงมาแอบฟังเหี้ยอะไรแอบไอ้สัส
นี่มึงกระทืบพวกน้องกูมางั้นเหรอ
โอ้โห
ถามไปสิ
แต่เมื่อกี้มึงเผาโทนี่แรงมาก
นึง
พี่มอลลี่
ว่าไงครับ
พี่มอลลี่วัดคอยมันหายังไงล่ะครับ
วัดคอยมันหาจากการที่เองขึ้นแก๊งแล้วใช่ไหมเองก็ต้องเอาแก๊งคอยอ่ะมาชดใช้เพิ่มคนไปตาม ลำดับและเองก็จะได้วอตคอยไปตามลำดับขั้นของเองแต่ถ้าเกิดว่าเองไม่มี accent พอที่จะฟังเขาได้เองก็จะไม่รู้เรื่องนะ
โอเคครับ
ตอนทีนาก็อยู่
ปูโจไม่มาเหรอ
อยู่นอกมาเยอะอยู่นอกมาเยอะกาญจนบุรีอ่ะ
โอโยปูโจไม่มาเหรอนะ
อะไรนะที่พูดอะไรนะ
ยุงชิดา
มึงใครเนี่ยเรียกกูยุงเดี๋ยวกูตีแม่งด้วยตบไม้ตบยุงเลย
เลยหลานกูบึ้มเลยตอนนี้
ใครเนี่ย
ปูโจไง
เอาเดี๋ยว
หลานกูพูดเป็นดอก
โจไหนโจนาธาน
โจเท่าสาว
โจยังไม่มา
ป๊าโชกุนไง
ป๊าโชกุนคือมันเอาตูดกันเหรอหรือว่าอะไร
หลานกูบึ้มเลยนะบอก
เฮ้ยนี่คือเอง ไอโจคือถ้าเกิดว่าโจเท่าเสาจะมาประมาณ4 ทุ่มเพราะเมื่อคืนนี้นี่ไงเมื่อคืนเกิดอาการช็อก
ไม่เห็นมาเลยหนูมาแล้วไม่เห็น
ไม่โจเท่าเสาอ่ะมันช็อกคือเมื่อคืนมันใช้มือหนักไปหน่อยช็อกไงร่างกายขาดน้ำ
โอ้
ใช่
เขาไปปล่อยของมาแล้วครับ
ปล่อยของใส่ไปที่ตัวตัวเองด้วยแล้วเอามาละอาบน้ำต่อ
ฆาตกร
ไอ้ฆาตกรฆ่าเด็ก
เขาขาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาดาว30 ดวงเขาก็ติ๊บ
ป้าอยู่ไหน
ใช่เองจะลองดูปะล่ะเองลองให้มันส่งไอ้นี่ไปให้ดิเพาะพันธุ์ไปให้ แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อราหรือเห็ดรา อันนี้เองอยู่แก๊งนาคอสเหรอ
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไปเปลี่ยนนามสกุลนะ ไม่มีใครคบบอกเลย กูจะถ่ายรูปมึงโพสต์ลงทวิตนามสกุลใหญ่จัด
นามสกุลอะไร
ใหญ่จัด
ใหญ่จัด
ลุง
ว่าไง
แล้วหนูจะใช้นามสกุลไหนอ่ะ
เวน
เอ้า
เฮ้ยบอสไม่ใช่
ไปเป็นลูกโทนี่ไป
เฮ้ยบอสแค่นี้เยอะแล้ว
หรือว่าเองจะใช้เองป้าเองชื่อโชกุนใช่ไหม
ได้นะ
เอ้างั้นแม่เองก็ต้องชื่อขนมปังกันด้วย เพราะฉะนั้นเองก็ต้องเป็นไอโชกุนนามสกุลอะไรโมจิฮะเองก็ต้องไปเปลี่ยนนามสกุลเป็น โมจิเหมือนกัน
แต่โมจิเหรอ
ถูก
ไม่เอาไม่ที่
งั้นเอาเป็นสแตมเท่าเสาเพราะเองเป็นลูกของขนมปัง เองรู้ไหมเนี่ยว่าเองมีแม่แต่แม่เองทิ้งเองไปแล้ว แม่เองชื่อเฮ้ย ใครวะเนี่ย ตกใจหมดเลย
โห ตกใจแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันเลยเนี่ย
แม่เองอะชื่อขนมปังเท่าเสา เองคงไม่รู้สินะ อดีตวันวานหวานชื่น พ่อกับแม่เอง แต่งงานกันอยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่งใช่ไหม
คนไหนอ่ะ
พ่อมึงโชกุนไง
เอาโชกุนอ่ะได้นะ
แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมไปแต่งกันที่ต่างประเทศความรักมันก็แบบโอ้โหคนมางานลืมล่ำเซมเบ้เลย ไอ้สัตว์เดินกันเป็นมดเลยส่องกล้องจุลทรรศน์ลงมานี่ แยกกันไม่ออกเลยใครเป็นใคร แต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นตรงที่แม่กับพ่อเองอ่ะอยู่คนละที่อยู่คนละประเทศนั่นแหละเข้าใจปะ พ่อเองก็ต้องสู้ศึกกับดูไว้ที่นี่ แม่เองก็ต้องไปมีชีวิตใหม่ที่นู่น ใช่ไหม
มีชีวิตใหม่
สุดท้ายโชกุนก็แวะเวียนไปหาแม่เองบ้างแต่แล้ว โชกุนก็เริ่มรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างระหว่างพี่ชายคนหนึ่งที่แม่เองอ่ะเป็นคนบอกว่าเป็นพี่ชาย โชกุนก็เลยเริ่มรู้สึกไม่ดี ถูกอยู่กันตลอด แล้วไม่พอนะ
อันนาไม่ไหนอันนา
ไอโชกุนก็เริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ อะไรปะ และพอสงสัยไปสงสัยมา ก็เลิกกัน เขาสองคนก็ได้แยกทางกันไป โดยที่ไอโชกุนมันเอาเองมาเลี้ยง
อ้าว เรื่องมันเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ไอโชกุนสงสัยว่าขนมปังกับพี่ชายคนนั้นน่ะ มีอะไรบางอย่าง แปลกๆแต่ แม่เองอ่ะก็พูดว่าเป็นแค่พี่น้องกันเข้าใจไหม เรื่องมันก็น่าจะจบลงตรงการเลิกทางที่แบบการแยกทางที่ค่อนข้างที่จะจบลงได้สวยคือเป็นเพื่อนกัน แต่เกมมันพลิกอยู่ตรงที่แม่เองกับพี่ชายคนนั้นแต่งงานกันอีกรอบหนึ่ง แต่ เป็นไง
แต่งงานเลยเหรอ
ถูก
ไหนบอกว่าโชกุนเป็นลูกของปู่โจล่ะ
โชกุนเป็นลูกเขย
แล้วเจ้าบอกว่าเป็นลูก
เรื่องของมึงแล้วกัน
เน่าเดี๋ยวฟ้ามา ดูเดียวเลย
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยอ้วนโอเวอร์เหรอ อ้วนไม่น่าใช่
สวัสดีครับ
เอาอ้วนทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับนะรอน้องเตรียมอาวุธอยู่ครับ
น้องมึงใครอ่ะ
น้องในแก๊งครับ
นี่ใครอ่ะผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นผมรอนู่นไปนู่นแล้ว
ป้านะ อยู่ในเบลเก่านะ
เกียวเกียวเกียว เกียว ไอ้เกียว
คะคะ
โทนี่รักจริงนะเว้ย น้องพี่รักจริงเข้าใจปะ และน้องพี่ชอบกินของทอดด้วย เข้าใจปะ
ครับนะ
ถ้ามึงทำน้องพี่เสียใจนะ
สวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับ
ไม่ทำเสียใจ
เข้าใจปะ
ครับนะ
ไหนลองพูดสิว่ารักโทนี่มาก เอ้า
ไม่เอาหนูเขิน
เขินทำไมวะฮะโทนี่ไม่ได้อยู่ ไอเองรู้สึกไงกับน้องพี่
เออ ก็น่ารักดี
ฮัลโหลครับ
น่ารักใช่มุริงู
ปูน
ใช่ไหม
ไปยังครับ
หัวเราะเฮียอะไรเนี่ยฮะบ้าจี้ปะเนี่ย ฮัลโหล
โอเคหนูยังอยู่
นึกว่าถอดจิตไปแล้ว
เขามาแอบฟัง
ฮัลโหลครับแป๊บนึง
อย่าลืม
มีคนขาย copper คันไหนขาย copper ครับ
อ๋อผมครับ
นี่
หูแต่
กระเป๋า233
อย่าลืม
กระเป๋าอะไรนะครับ
233
อย่าลืมนะเข้าใจไหม ดูมือดูบนมือ ถ้าเกิดว่านอกใจน้องอัวปัก อึสอึส <laughs> ไปนึกเองแล้วกันว่าจะโดนอะไร
เอานะ
กลัวสิ
แป๊บนึง
กลัวสิมึง
ป้าตาสายดูอยู่
ว่าไง
ป้าตาสายเลย
ป้าตัดสายเลยเหรอ
แล้ว
อันนี้เพื่อนเองใช่ไหมเองมารถเองมาด้วยกันใช่ไหม
ทำไม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ทำไม
เพื่อนเองรักเองป่ะไอ้หนุ่มเองอยู่แก๊งนาคอสใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าทำอะไรนะ
เองอยู่แก๊งนาคอสใช่ไหม
ยูอย่าทำอะไร
งั้นเอางี้ อ่ะพาไปโรงพยาบาลให้ทัน
โอ้ฮะ พาโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเหรอ
ใช่พาไปโรงพยาบาลให้ทันนะจ๊ะบ๊ายบาย
ไปโรงพยาบาลเร็ว
มันมีพิษนะ ดูเลือด
ตีหนู
ดูเลือดดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยนะรีบไปโรงพยาบาลซะนะ
ไปเร็ว
ดูเลือดด้วยนะ ทอกระดักสวัสดีครับเธอ
ล้างหมดตัวแล้วนี่
พันหนึ่งก็ได้พันหนึ่ง
เฮ้ยโทนี่ โทนี่ ไอ้โทนี่
จะได้ไม่งง
ไอ้พล ไอ้พล
ครับพี่ครับ ไม่คือผมขอกรอกข้างนอกอยู่ครับบอส
อ๋อกอกข้างนอกด้วย
เมื่อครับบอสทิ้งตัวมัน
ยังไม่ทันได้ออกเลยครับ
ก็บอกแล้วให้รีบไป
ก็เขาไม่ยอมขึ้นรถอ่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โหต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
ได้เสร็จแล้วเรียก
อย่าคิดที่จะห้าวเข้าใจไหมฮะ เฮ้ย
ครับนะ โอ้โห
ถ้านอกใจโทนี่นะ เฮ้ย พี่อยู่ตู้ก็หาดี ฮัลโหลสวัสดีครับมนุษย์กบ
ครับ
โอ้โห นี่ใครอ่ะ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อดูมเดย์ครับ
ดูมเดย์
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมาก
ใช่ไหมครับ
คุณจะเป็นวิบัติของโลกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับสู้ๆผมก็สู้อยู่ครับ
ครับ
แต่
อุ้ยชน